แป้งพายเรียบร้อยค่ะ Ratatouille สตูผักนะคะทำไว้ เต็มกระทะ <laughs> แต่เมื่อวานเหลือแค่นี้ แล้วเราก็จะใส่มัสตาร์ดลงไปนะคะ แล้วก็เราจะอบพายก่อนให้สุกนะคะประมาณ180 องศา 15 นาที แล้วเราค่อยเอา Ratatouille มาใส่ กับมัสตาร์ดนะคะ แล้วก็โรยชีส แล้วเสร็จแล้วเราก็กินได้เลยค่ะ มัสตาร์ดนะคะ ใส่ไปนิดนึงสักช้อนชา เรียบร้อยแล้วค่ะ ผสมกันเลย น้ำเราไม่เอานะคะ ผ้าพายเรา แห้งกรอบ 15 นาทีแล้วค่ะ Tessi ก็จะพอแล้ว เป็นไงทุกคนสวยไหม น่ากินใช่ไหมล่ะ เป็นไงคะ สีก็น่ากินเห็นไหมคะ สีเป็นสีน้ำตาลพอดีพอดีก็ใส่ Ratatouille ของเราไปเลยนะคะ ใส่ Ratatouille ลงไปเลย นิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะ <coughs> นิดเดียวก็ไม่เป็นไร เพราะว่า Tessi จะใส่ <coughs> อย่างอื่นเพิ่ม ของเรา Tessi เตรียม haricots verts นะคะ petits pois petit pois ก็คือถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตากระป๋อง ถั่วลันเตากระป๋องใส่ไป มันนิ่มอยู่แล้วนะคะ ถั่วลันเตากระป๋อง ก็แค่ทำให้มันร้อนเท่านั้นเอง นี่ค่ะ <coughs> เรียบร้อยค่ะ ใส่ให้มิดเลย เรียบร้อยแล้ว สวยงาม โอ้ ว้าว แล้วก็ โรยแฮมลงไปค่ะ กินกับแฮม <coughs> เท่านี้เอง ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็โรยชีสค่ะ ชีสอยู่ไหน ชีส <coughs> ชีสเหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ ตอนแรก <coughs> กะว่าจะเอาไว้ใส่ซุป <laughs> ไม่ได้ใส่นะซุป มาใส่ พายแทน เรียบร้อย ก็ทุกคน ก็กินแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่า Tessi จะเอาเข้าไปในเตาอบ แต่ปิดเตาอบแล้วนะคะ แต่ว่าให้มันยังร้อนอยู่ จะเอาไว้ในนี้ก่อน รอค่ะ ยังไม่มีใครเข้าบ้านมากินเลย